สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Joker City นะครับ เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง พี ซี กับมือถือเลยนะครับ ไอ พี พี ซี อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ส่วนลิงก์เกมก็อยู่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ ฝากเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้กันเยอะๆนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำระบบในเซิร์ฟนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะสำหรับคนที่เข้ามาเป็นเด็กใหม่นะครับ วิ่งมาตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าจะได้รับตังค์เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ ก็คือจะได้ตังค์ถึง ห้าหมื่น เลยนะครับ เข้ามาก็รวยแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ ส่วนตรงจุดเกิดนี่ก็สำคัญมากนะครับ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดขายดินนะครับ เพราะว่าในเซิร์ฟนี้มีงานเก็บดินด้วยนะครับ ได้ตังค์ดีเนาะ แล้วก็จะมีจุดขายเบียร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ในเซิร์ฟนี้มีโรงงานเบียร์ให้เราทำด้วยนะครับ จะเป็นงานขาวนั่นเองเนาะ และสำหรับใครที่ยังไม่มีโรงเรียนอยู่นะครับ เพิ่งเข้ามานะก็กดสุ่มโรงเรียนตรงนี้ได้เลยนะครับ สุ่มโรงเรียนพิมพ์ไปนี้เลย สุ่มโรงเรียน แล้วเราก็จะวาร์ปกดตกลงอีกรอบนึงนะ แล้วเราก็จะวาร์ปไปยังโรงเรียนนั้นเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะขับรถของโรงเรียนนั้นได้เลยนะครับ เพราะว่าเราอยู่โรงเรียนนั้นแล้วนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ช่างกลปทุมวันนั่นเองครับ นี่เลย รถเท่ๆก็มีให้ขับเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะมีรถส่วนตัวนะครับ ก็ไปทำงานแล้วก็หาตังค์ซื้อได้เลยนะครับ และมีอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าสมมติว่าใครไม่ชอบโรงเรียนที่เราอยู่นะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่ามันสุ่มมาแล้วไม่ได้กับเพื่อน หรือว่าอยากจะเปลี่ยนโรงเรียนก็สามารถทำได้นะครับ ก็พิมพ์ทับ no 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 นะ no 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 แล้วและก็ศูนย์หกนะครับ ไอ ดี หกนะแล้วก็กด enter นะครับ ตอนนี้ผมได้ออกจากกลุ่มช่างกลปทุมวันแล้วนะครับ และทีนี้ผมก็สามารถที่จะกลับไปยังจุดเกิดและสมัครโรงเรียนใหม่ได้นั่นเองนะครับ และต่อไปเดี๋ยวผมจะแนะนำของฟรีในเซิร์ฟนี้นะครับ เพราะว่าในเซิร์ฟนี้แจกของแฟชั่นฟรีนะครับ ทั้ง พี ซี กับมือถือเลยนะครับ ถ้าใครเล่นบน พี ซี นะครับ แค่กด Alternate เท่านั้นนะครับ ก็จะสามารถที่จะใช้เมนูของฟรีพวกนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นแฟชั่นฟรีนั่นเองครับ เราก็กดลงไปเลย นี่มันก็จะมีของฟรีต่างๆนะครับ อย่างเช่นหมัดไฟนะครับ นี่เลย เราสามารถที่จะเอาออกมาใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้อง donate นะครับ สามารถที่จะใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะใช้ของอันอื่นนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครเล่นบนมือถือนะครับ ก็สามารถเปิดเมนูนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือกดไปที่ปุ่มกำปั้นนะครับ ค้างไว้นะครับ มันก็จะอยู่ที่มุมขวานี่แหละนะครับ กดค้างไว้ มันก็จะมีเมนูแบบนี้ขึ้นมาแหละนะครับ นี่เลยเราก็กดไปที่แฟชั่นฟรีตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะใช้กระเป๋าปลาฉลามก็ได้นะครับ ดูดิ โคตรน่ารัก นี่กระเป๋าปลาฉลามแจกฟรีทุกคนเลยนะครับ แล้วก็จะมีไอ้นี่ด้วย นี่นี่ไอ้กระเป๋าต่างๆนะครับ อย่างเช่นกระเป๋าลำโพงแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาออกมาใส่ได้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นฟรีหนึ่งนี่แหละนะ นี่เลย นี่มีฟรีหนึ่งนะครับ โคตรเท่ แต่ว่าอาจจะต้องเลือกให้มันตรง skin เราหน่อยนะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าหมวกมันจะติดหัวนะครับ ตอนนี้นะ และในเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีของ donate ด้วยนะครับ นอกจากของฟรีแล้วถ้าใครอยากจะ donate นะครับเพื่อที่จะสนับสนุนเซิร์ฟก็สามารถทำได้นะครับเลือกไปที่ donate ตรงนี้แหละนะครับ ก็จะมีพวกไม้เท้านะครับ ไม้เท้าเทพตัวนี้นะครับ ตีทีเดียวตายเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นไม้เบสบอลเทพนะครับ ไม้เบสบอลเทพนี้ประมาณสัก สี่ห้า ทีตายนะครับ ราคาก็จะต่างกันนะ เพราะว่า damage มันต่างกันนะครับ แล้วก็มีพวกชุด ซี เจ กาชาปองอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นปืนก็มีนะครับ อย่างเช่น Desert ตัวนี้นะครับสามทีตายนะครับ ปืนมันจะไม่โกงเท่าไหร่นะครับสามทีถึงจะตายนั่นเองนะครับ นี่เลย เดี๋ยวผมจะเสกให้ดูเลยแล้วกันนะครับ จะเป็นไม้เท้าตีหนึ่งทีตายนะครับ นี่เลย นี่เขาน่าจะไม่ว่าอะไรนะครับ ผมขอ test หน่อย นี่หลับเลยนะครับ ขออีกคนนึงครับ ขอโทษด้วยครับ นี่ทีเดียวตาย ทีเดียวหลับในเลยนะครับ จังหวะนี้เนาะและถ้าใครอยากจะใช้เป็นปืนก็ได้นะครับสามทีตายนะครับ Desert เนาะนี่เลย นี่มีปืนนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันมีไฟมั่วๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เปลี่ยน skin ใหม่นะครับ นี่เลย อย่างเช่นอ่าเป็นหมัดควันแทนแล้วกันนะ นี่เลย ไอ้ไฟมันก็จะหายไปมันก็จะกลายเป็นหมัดควันแทนนะครับ และหมัดควันนี่ก็ใช้ฟรีนั่นเองครับสำหรับ Desert นี่สามทีตายนะครับ ส่วนลูกกระสุนนี่ไม่จำกัดนะครับ ถ้าสมมติว่ามันหมดแล้วก็แค่เก็บในกระเป๋าแล้วก็เอาออกมาใหม่นั่นเองนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะ donate สนับสนุนเซิร์ฟนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะให้เซิร์ฟเปิดไปนานๆนั่นเองนะครับ และมีอีกหนึ่งระบบที่ไม่แนะนำไม่ได้นะครับ ก็คือการอุ้มเอ๋อนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่น story นั่นเองนะครับ เราจะต้องไปซื้อผ้าห่อศพตัวนี้มาก่อนนะครับ แนะนำให้ซื้อมาสองอันนะครับ เพราะว่าจะเป็นการอุ้มแล้วก็การวางด้วยนะครับ เพราะว่าการอุ้มกับการวางจะใช้อย่างละหนึ่งนั่นเองนะครับ นี่เลย และหลังจากนั้นนะครับ เราก็หาผู้โชคร้ายสักคนหนึ่งนะครับ ตีนะคนนี้แล้วกันนะ นี่เลย ให้เราพิมพ์ทับว่าอุ้มเอ๋อนะครับ แบบนี้เลย อุ้มเอ๋อและเว้นวรรคตามด้วย ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ศูนย์นะ นี่เลย แล้วก็กด enter และเขาก็จะมาอยู่ในน้ำมือเราเนี่ยนะครับ นี่เลย และมีเงื่อนไขด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าใครที่โดนอุ้มเอ๋อของในตัวก็จะหายหมดยกเว้นเงินเขียวนะครับ พวกอาวุธนี่ก็หายด้วยนะครับ แต่ว่าก็มีวิธีแก้นะครับในเซิร์ฟนี้ เราต้องมีบัตรประกันอาวุธด้วยนะครับ สามารถติดต่อซื้อกับแอดมินได้นะครับ และก็จะเป็นไอเทมถาวรในเซิร์ฟนี้ด้วยนะครับ และถ้าสมมติว่าเราจะวางเขานะครับ ก็พิมพ์ทับว่าอุ้มเอ๋ออีกรอบหนึ่งนะครับ นี่อุ้มเอ๋อ และเว้นวรรคตามด้วย ไอ ดี นะครับ นี่เลย ก็จะเป็นการวางนะครับ และทีนี้เขาก็จะวาร์ปมาอยู่ตรงนี้นะครับ และสักพักหนึ่งเขาก็จะวาร์ปกลับไปที่ตู้ปลาในเซิร์ฟนั่นเองนะครับ และต่อไปเดี๋ยวจะมาแนะนำจุด craft อาวุธในเซิร์ฟนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ที่เมืองรัฐแวนจูรัสตรงที่ก่อสร้างตรงนี้เลยนะครับ ให้เราวิ่งมาตรงนี้เลย นี่ก็จะมีจุด craft อาวุธอยู่นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้จุด craft อาวุธหาง่ายและ craft ง่ายด้วยนะครับ เพราะว่ามีโอกาสติดถึง เก้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครโดน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่าค้ามไม่ติดนี่บอกได้เลยว่าดวงกดมากๆนะครับและอาวุธในเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีอยู่สามอันนะครับสนับมือไม้สนุกเกราะแล้วก็กล้องถ่ายรูปนะครับกล้องถ่ายรูปนี้ไปแอบถ่ายสาวได้นะครับในเซิร์ฟเนาะและวัตถุดิบก็หาไม่ยากเลยนะครับอย่างเช่นสนับมือนะครับใช้แค่ท่อนซุงหนึ่งร้อยอันเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นของที่หาง่ายในเซิร์ฟเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ใช้วัตถุดิบอันเดียวด้วยนะครับและงานในเซิร์ฟนี้ก็มีให้เราเล่นเพียบเลยนะครับสำหรับงานที่ผมจะแนะนำนะครับก็คืองานเก็บไข่ Easter egg นะครับหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นงานธรรมดานะครับแต่ว่างานนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าได้ตังค์เยอะด้วยนะครับเก็บลูกหนึ่งได้ตังค์ถึงสี่ร้อยห้าสิบนะครับถือว่าเป็นงานที่ได้ตังค์เยอะที่สุดภายในเซิร์ฟเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขด้วยนะครับสำหรับงานนี้นะจุดขายจะไม่ได้อยู่ที่ตลาดนะครับจะอยู่ที่เมืองรัฐแวนจูรัสและไม่บอกจุดด้วยนะครับเป็นงานขาวที่ไม่บอกจุดนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้และหลายคนน่าจะถามแล้วเนาะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับวิธีง่ายๆก็คือถามผู้เล่นในเซิร์ฟนั่นแหละนะครับและวิธีนี้ก็จะทำให้เราได้เจอเพื่อนใหม่ๆในเซิร์ฟด้วยนะครับจะได้คุยกับคนอื่นด้วยนั่นเองเนาะและต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเก็บแมงกะพรุนที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับว่าไปนั่นนะครับเดี๋ยวเราลองมาเก็บแมงกะพรุนดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับและแถวนี้มันก็จะมีต้นไม้ที่เราสามารถปีนขึ้นไปด้านบนได้นะครับดูดิโคตรเท่นะครับแล้วเราก็กระโดดลงมาจากด้านบนนี่โคตรเท่นะครับแล้วทีนี้แล้วก็ว่ายไปกลางน้ำนะครับแล้วเราก็ลองสังเกตดูนะครับว่าด้านล่างมันก็จะมีแมงกะพรุนอยู่นั่นเองนะครับหลายคนน่าจะไม่เห็นนะครับผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะครับนี่เลยเราต้องทำแบบนี้นะนี่เลย มันก็จะมีแมงกะพรุนอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเราก็สามารถที่จะมาเก็บแมงกะพรุนพวกนี้ได้นะครับแล้วก็การเก็บแมงกะพรุนนะครับจะเก็บได้ทีละหนึ่งตัวนะครับถ้าสมมติว่าเราเก็บตัวนี้ไปแล้วนะครับเราต้องย้ายไปที่ใหม่เรื่อยๆนะครับนี่ก็จะทำให้เราไม่เบื่อด้วยนะครับก็คือไม่ต้องมากดเก็บอยู่ที่เดียวนะก็คือเปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกับเพื่อนของเรานะครับถ้าใครอยากจะลองมาเก็บแมงกะพรุนนะครับทำงานในเซิร์ฟนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีงานหลายแบบเหมือนกันนะครับและงานต่อไปที่จะแนะนำก็คืองานตกปลานั่นเองนะครับสำหรับจุดตกปลาตรงนี้นะครับก็จะมีของเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับอย่างเช่นเป็นฉลามนั่นเองนะครับก็จะมีวิวเป็นฉลามสองตัวนะครับนี่เลยอยู่บนทะเลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีพระจันทร์ด้วยนะครับดูดิแสงเงามันช่างสวยสุดยอดเหมือนกันนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับสำหรับจุดตกปลาตรงนี้นะครับสมมติว่าถ้าใครมาวิ่งเล่นแถวนี้และตกไปกลางทะเลนะครับแน่นอนว่าเราจะต้องว่ายกลับไปที่ฝั่งนะถึงจะมาตรงนี้ใหม่ได้นะครับแต่ว่าในเซิร์ฟนี้แจ๋วมากนะครับมีสะพานเลยนะครับนี่เลย สามารถที่จะวิ่งกลับขึ้นมาตรงนี้ได้แบบง่ายๆเลยนะครับอันนี้ก็กันคนที่ตกลงไปนั่นเองเนาะนี่เลยครับอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่ดีๆในเซิร์ฟนี้นั่นเองนะครับและส่วนใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับก็ฝากเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้กันเยอะๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามก็ด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม